ใจเย็นๆคุณผู้ชมเราดูไปด้วยกันนี่อีดอกตื่นเต้นมาก อุ้ย250อุ้ยเอาอีกแล้วคุณผู้ชม 2,750 คูณตานี้คือตาแตกไข่อีดอกประวัติการมากมึง เอาละค่ะสวัสดีสวีดัตคุณป้าเซนมนกลับมาอีกแล้วจะเจอลูกๆหลานๆทุกท่านวันนี้ค่ะ PG สล็อตวอลเล็ตสล็อตแตกง่ายค่ะวันนี้ทุน 1,000 กว่าบาทนะ 1,422 บาทเน็ตๆไปเลยเหลือเศษปัดๆไปคุณผู้ชมวันนี้ bet 50สำหรับคนทุนน้อยงบน้อยมาดู bet 50ว่ามันจะไปรอดไหมนะคะเล่นให้ดูก่อนเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะวันนี้ปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะเน้นย้ำเลยการันตีอยู่แล้ว คุณผู้ชม มาแล้ว125แล้วล่างบนถ้าล่างล่างได้คูณ2นะคุณผู้ชม ถ้ามันมาพร้อมกันนะทั้งบนทั้งล่างนะคะคุณผู้ชมอะไรก็ได้นะคะ มา รอดูเลยว่าสีหมานหรือสีตุ๊บวันนี้สีตุ๊บกลับบ้านบ่อนะคะ สีตุ๊บกลับบ้านหรือเปล่าจะตุ๊บไหม อาจจะต้องพับเสือกลับบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูเลย นะคะ มา125อีดอกกรงเล็บ ตีนเสือกับหน้าเสือ125เหมือนเดิม ยังคงปั่น125มาแล้ว125มาแล้วอีดอกยังไง เจ้าอื่นมีคนสนใจไหมคะเข้าไหมคะอีดอก เฮ้ยอีดอกทุนเหลือน้อยแล้ว โอ้โหเลิศอีดอก750คูณ2 bet 50โอ้กระโตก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 ไปเลยนะคะกระโตกกระตากกระโตกกระตากนะคะ mega win ค่ะ 1,500 บาทที่ทรงคุณค่ามากนะคะช่วยชีวิตเราสุดๆอีดอก เครดิตขึ้นมา 2,000 2,100 อ่ะ ปั่นต่ออยู่แล้วชาวเราไม่ล้มเลิกง่ายๆหรอก คุณผู้ชมนะคุณป้าวันนี้ถ้าหมดก็คือยอมนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่ก็คือว่าถ้าหมดเดี๋ยวไปเติมแล้วถ้าอันนี้เล่นให้ดูไงว่าถ้าคนงบน้อยจะเล่นยังไงดี เนี่ยคุณป้างบน้อยเนี่ยอีดอก1,000 กว่าบาทถือว่าน้อยนะ อ่ะว่าบาปถ้าเราคนชอบเล่นอ่ะคนชอบเสี่ยงดวงอ่ะ ถ้าหวังได้เงินก้อนมันก็ต้องลงทุนหน่อยป้าอีดอก คุณป้าก็ลงคุณป้าก็เจ็บมาเยอะค่ะนะคะแหมพวกมึงไม่รู้หรอกค่ะว่ากูเจ็บยังไง อีดอกโดนไปก็จุกอยู่ แต่ว่าได้คืนก็จุกเหมือนกันอีดอกมันต้องแลกๆอ่ะคุณผู้ชมกล้าได้กล้าเสียกล้าตักตวง มันคือปังอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เครดิตกูเหลือ 1,500 แล้วอีดอกมึงเห็นไหมล่ะ ปั่นไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องคิดเยอะ นะคะ มา วัดซ่าน125อีดอก ยังไงคุณผู้ชม แล้วเหลือ900 800ได้ไง หมดคือยอมค่ะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวกลับไปเติมใหม่แล้วกลับมาเล่นแน่นอน แต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะให้เราหมดจริงหรือ เขาการันตีเหลือเกินนะคะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคุณผู้ชม แบบมันไม่หมดอ่ะเนี่ยเอาแล้วเห็นไหมล่ะอ้าวจริงด้วยอีดอกเซนกูแรงเวอร์ big win ค่ะ625บาทเขาไม่ปล่อยให้หมดจริงๆด้วยอีดอก ดวงเลิศนะวันนี้ คำคูณเวอร์มังกรเสือเวอร์ คำรามเวอร์ มามังกรรายาตัวสุดท้ายและเสือโคร่ง อังกอร์นะคะ เหลือ500กว่าบาท หมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่า120 120โอ้โห120 125 3ตาติด นะคะ ยังอยู่125ไอ้ดอก เอาละตังกูเหลือ400แล้วอีดอกเอ้ย เอาไงดีวะ เลิศ125อีดอก อย่าหมดน้ำมึงอีดอก
Oh no!
อุ้ยดอกนี้เต็มๆค่ะคุณผู้ชม250คูณ2ก็500ไปสิคะ โอเคโอเค125บาทตามมาโอเค125บาทตามมา125บาทตามมา โอ้โหมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชม250คูณ2ไม่ยอมให้หมดจริงๆค่ะคุณผู้ชม เสือมังกรเก้งนะคะ125 125มาอีกแล้ว โอ้เครดิตขึ้นมา1,400ว้ายมันไม่ยอมให้หมดจริงๆคุณผู้ชม อีก500อีก500เอามา500นะคะ เอามา500เอาอีก125มาสิ มาสิมาสิ เบ็ดร้อยสีอีดอกหมดคือหมดนะคุณผู้ชมมันมากมีโอกาสแค่10กว่าครั้งคุณผู้ชม250มาแล้ว ใจเย็นๆคุณผู้ชมเราดูไปด้วยกันนี่อีดอกตื่นเต้นมาก อุ้ย270 2,750คูณ2หรอ โอ้ โอ้เลิศมากอีดอก ตาแตกนะคะกูบอกเลยค่ะตานี้คือตาแตกค่ะอีดอกประวัติการมากมึง 5,500 บาท super mega win 5,500 บาท เฮ้ยได้ไงอ่ะอีดอกอีก250อ่ะกูเพิ่ม bet 100อ้าวอีกแล้ว500คูณ2ไป 1,000 บาทอีดอก 250อุ้ยเอาแล้วคุณผู้ชม 2,750 คูณ 2 อีกเหรอ อีกแล้วเหรอ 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 อีดอกเอ้ย การันตีจริงๆนะคะ super mega win แล้วก็ mega win หรือเปล่า mega win แล้ว super mega win หรือเปล่า อยู่แล้ว super mega win 5,500 บาท คุณผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วนะ ไม่ธรรมดาแล้วนะ แตะหลักหมื่นแล้ว 13,000แล้วว่าอีดอกจากทุนพันกว่า เล่นยังไงวะเนี่ย อีดอกไปเรียกตะลือมาเลย ตะลือตกบ้านหรือเปล่า และแล้วค่ะ ขอเปลี่ยน bet เป็น10 บาทไปเลยอีดอก เดี๋ยวหมด เนี่ยเห็นไหม trick ของดิฉัน bet เยอะไปก่อน แล้วค่อย bet น้อยนะคะ ได้แล้วคือหยุดอีดอก อย่าไปยั่วโมโหนะคะ เดี๋ยวมันเอาเราอยู่นะ คุณผู้ชมไม่ไหวนะ มา 25 บาท ปั่นไปเลยค่ะ 10 บาทปั่นจนตายค่ะอีดอก ยังไงก็ไม่หมดนะคะ ยังไงก็กำไรแล้ววันเนี้ยกูขอบอกเลยนะคะ เล่นแบบอย่างนี้ค่ะเลิศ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 50 คูณ 2 100 บาทนะคะ bet 10 บาทนะคะ ได้กำไร90ไม่ว่าไงนะคะ เรียบร้อยมาไหมด้านบน หยุด เลิศ เลิศ อีดอก สั่งไงได้อย่างนั้นเลย 100 อีกแล้ว อีดอกได้กำไร90 ลงทุน10 บาทอ่ะ เอาแต่ละตา เอาว่าไง เอาปั่นจนตายค่ะ ปั่นจนตายก็รวย อีดอกถ้าไม่ตายก็รวยอยู่วันยังค่ำค่ะ ปั่นไปเลยค่ะ วันนี้วันอะไรเนี่ย มันหมานจริงๆ คุณผู้ชม drop และอีดอก drop some money และอีดอก ยังไง ยังไง มาแล้ว25แล้ว พอได้จับได้จ้อยได้จุ๊บได้จิ๊บบ้างนะ ไม่ใช่หายไปเลยนะ โดนตบนะคะ หยุด โอ้โห เสียดายเสือมาก ไม่งั้นนะตายแล้ว เสือ3ดอกเรียงกัน เลิศ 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 คุณผู้ชม อีกสักหน่อย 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 นะคะ มา เดี๋ยวรอดูเลย ยังไง ว่าบาป อีก30ครั้งปะ เอ้ย 10ครั้งพออีดอก เอาขอ10ครั้งก่อน ดูเชิงก่อนอีดอก กำไรนะคะ ล้วนๆเห็นๆเลยค่ะอีดอก อุ้ยเนี่ย มันชอบมาแบบเนี้ยคุณผู้ชม เสียดายนะ ถ้าบนมาอีกตายละ วันนี้เอาล่างก่อน 25 บาท บนมาละ 25 บาท เอ้ย โอ้ย เสี่ยวมาก อีดอก เสี่ยวกรีมาก เนี่ย มันชอบมาแบบนี้หลอกล่อเราเหลือเกิน คุณผู้ชม หลอกล่อไม่ไหวหรอก เอาจริง มา อีก3ครั้งสุดท้ายดูดิ เลิศ สุดท้าย ยังไง ไป อ้าย อีดอกไม่เข้า อ่ะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้อาจจะพอแค่นี้นะคะ ปั่นมาได้กำไรหมื่นหมื่นเนาะเนาะนะคะ ใครอยากเล่นก็ PG Slot Wallet Slot แต่ง่ายฝากไว้ด้วยจ้ะ ลิงก์ด้านล่างกดคลิกเข้าไปได้เลย เข้ามาเล่น เข้ามาจอย เข้ามาแชร์กันนะจ๊ะ อีดอก นะคะ ใครอยากหวังเป็นเศรษฐีก็ต้องเจอเลยนะคะ แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องคุณป้าเซเลมูนค่ะ ใครอยากชมคลิปบันเทิงบันเทิงก็จะเจอกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ